สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะคะ ที่ลงทะเบียนเรียนชุดวิชา 80205 นะคะ หลักพื้นฐานทางสังคมและวัฒนธรรมทางการเมืองไทยนะคะการรูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบของชุดวิชานี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของก3นะคะ ก็คือจะมีกิจกรรมนะคะ ให้นักศึกษาได้ลองคิดผ่านตัวโมดูลต่างๆนะคะ ในระบบ e-learning นะคะ เราก็จะมีอาจารย์ประจำกลุ่มนะคะ คอยจะชี้แนะนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แสดงความคิดเห็นนะคะ ฉะนั้นรูปแบบการเรียนรู้แบบก3เนี่ย นั่นแปลว่านักศึกษาจะต้องมีพื้นฐานมาพอสมควรนะคะ จะต้องทำความเข้าใจเนื้อหารายละเอียดของตัวชุดวิชามาเบื้องต้นนะคะ เพื่อที่เราจะสามารถร่วมสนทนาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในคลาสเรียนของเราได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ ดิฉันเป็นอาจารย์ประจำ ชุดวิชานี้นะคะ เป็นประธานชุดของชุดวิชานี้นะคะ ชื่อแพงนะคะ ทัศิตาสุพัฒนารังสรรค์นะคะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแขนงวิชาการเมืองการปกครองนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับชุดวิชาถือว่าเป็นการพูดคุยคร่าวๆแล้วกันนะคะ ว่าเนื้อหาในการเรียนรู้ผ่านระบบก3เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตัวเป้าหมายการเรียนรู้ของชุดวิชานี้นะคะ ชุดวิชานี้มีความสำคัญเลยนะคะ ว่าเขาศึกษาอะไรนะคะ ชุดวิชานี้ต้องการศึกษาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ผลกระทบของสังคมวัฒนธรรม แล้วก็ศาสนา รวมถึงมิติทางวัฒนธรรมอื่นๆนะคะ ที่ ส่งผลต่อกระบวนการระบบการเมือง แล้วก็พฤติกรรมของประชาชน เราจะโฟกัสเฉพาะ ในบทของประเทศไทยเป็นหลัก โดยใช้จุดเริ่มต้นก็คือตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นหลักนะคะ ฉะนั้นเป้าหมายก็คือเรามองว่าในฐานะที่เป็นนักเรียนรัฐศาสตร์แล้วเนี่ย เราจะเรียนแต่การเมืองโดยที่เราจะแยกขาดมิติทางสังคมวัฒนธรรมไปเลยไม่ได้นะคะ แต่สองส่วนนี้เนี่ยมันเป็นส่วนที่มันสัมพันธ์กัน ในบางโอกาสมันไปด้วยกันใช่ไหมคะ แต่ในอีกหลายโอกาสเลยมันก็จะมีลักษณะที่ขัดกันนะ พลวัตของความสัมพันธ์ระหว่าง สังคมวัฒนธรรมกับการเมืองเนี่ยในบริบทของประเทศไทยเนี่ยนะคะมันมีพัฒนาการอย่างไรบ้างนะคะ นี่ก็เป็นเนื้อหาที่เราจะได้เรียนในชุดวิชานี้เป็นหลักนะคะ ส่วนถัดไปนะคะตัวเนื้อหาของชุดวิชานี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 โมดูลด้วยกันนะ ถ้านักศึกษาได้ลองเลื่อนตาม e-learning นะคะ โมดูลหลักๆเนี่ยจะเป็น 4 โมดูลนะคะ แต่ว่าอาจจะมีสื่อการสอนเสริมเพิ่มเติมนะ แต่ว่า 4 โมดูลนี้จะเป็น 4 โมดูลที่อาจารย์จะเป็นคนบรรยายแนะนำข้อถกเถียงเบื้องต้นในแต่ละประเด็นนะคะ ก็จะเป็นการรวมเอาหัวข้อที่ใกล้เคียงกันนะคะ ของเนื้อหาหน่วยในชุดวิชาซึ่งมีทั้ง 15 หน่วยเนี่ย เราจะเอามากรุ๊ปในประเด็นที่น่าสนใจเป็น 4 โมดูลนะคะ โดยที่แต่ละโมดูลก็จะมีคลิปการเรียนรู้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมเป็นประเด็นให้นักศึกษาได้ร่วมถกเถียงกันในคลาสนะคะขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นนะคะ เป็นโมดูลที่1นะคะ โมดูลที่1เนี่ยเราจะปูพื้นฐานให้นักศึกษาเกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานเกี่ยวกับสังคมว่า สังคมมีความหมายอย่างไรนะคะการก่อรูปและการเสื่อมลงของสังคมเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ตัววัฒนธรรมตอนแรกเราจะไปดูเกี่ยวกับนิยามนะคะแล้วก็การก่อรูปของวัฒนธรรมนะคะจากนั้นเราค่อยมาโยงว่าอ้าวมันจะมีคำหนึ่งนี่ใช่ไหมคะวัฒนธรรมทางการเมืองมันคืออะไรนะคะวัฒนธรรมมันเป็นสิ่งที่หยุดนิ่งอย่างเดียวเสมอไปหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นโมดูลที่1นะคะเป็นแนวคิดพื้นฐานนะคะระหว่างสังคมวัฒนธรรมแล้วก็การเมืองนะคะว่ามันสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะทีนี้ในโมดูลส่วนที่2เนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องของเราจะจับเอาหน่วยที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือตัวฐานอำนาจนะคะเข้ามาอธิบายเกี่ยวกับพัฒนาการของรัฐไทยนะคะการเกิดขึ้นของรัฐจารีตใช่ไหมคะรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชจนกระทั่งรัฐสมัยใหม่นะคะองค์ประกอบของรัฐการเปลี่ยนผ่านของรัฐการที่ผู้นำจะอ้างได้ว่าตัวเองมีความชอบธรรมในการนำนะคะในแต่ละรูปแบบของรัฐเนี่ยฐานอำนาจที่ประกอบสร้างความชอบธรรมของผู้นำประกอบไปด้วยอะไรบ้างหลักๆก็จะเป็นฐานอำนาจทางการเมืองฐานอำนาจทางเศรษฐกิจแล้วก็ฐานอำนาจทางสังคมใช่ไหมคะฉะนั้นมิติมันก็จะซ่อนเรื่องของโดยเฉพาะฐานอำนาจทางสังคมเนี่ยมันจะซ่อนเรื่องของศาสนาความเชื่อ นะคะแล้วก็เรื่องของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโมดูลที่2นะคะเราจะโฟกัสที่พัฒนาการของรัฐไทยนะคะตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นไทยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ฐานอำนาจนะคะที่ค้ำจุนเสา 3-4 ต้นที่ค้ำจุนฐานอำนาจของรัฐในแต่ละช่วงนะคะทีนี้ส่วนที่3นะคะ ส่วนที่3ก็จะเป็นอะไรที่อาจจะใกล้ตัวเนาะแล้วก็อาจจะหยิบฉวยเรื่องราวประเด็นร้อนแรงทางการเมืองนำมาแลกเปลี่ยนในห้องเรียนได้นะคะจะเป็นโมดูลที่3นะคะโมดูลที่ว่าด้วยการสื่อสารทางการเมืองภาษา และศิลปะในฐานะการครอบงำและการต่อต้าน นะคะภาษาศิลปะหรือแม้แต่สถาปัตยกรรมนะมันสะท้อนอำนาจแบบแผนอย่างไรในสังคมเวลาเราเดินไปตามตึกต่างๆตึกสะท้อนนัยยะอย่างไรเพลงชาติที่เราร้องนะคะมันสะท้อนความชอบธรรมของชนกลุ่มใดใช่ไหมคะทีนี้ อย่างที่บอกว่าการเมืองมันเป็นแนวคิดที่ contested concept ก็คือเป็นแนวคิดที่มีการช่วงชิงตลอดเวลามันไม่ได้แปลว่าอำนาจมันจะหยุดนิ่งที่ชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งนะคะฉะนั้นโมดูลที่3เนี่ยจะพยายามให้เห็นพลวัต นะคะของอำนาจที่มันเล่นผ่านภาษาศิลปะวัฒนธรรมว่ามันมีความพยายามในการครอบงำและการต่อต้านอย่างไรนะคะโดยเฉพาะในบริบทปัจจุบันที่ ก็มีกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมได้หยิบฉวยเอาเครื่องมือทางศิลปะเป็นยุทธวิธีในการแย่งชิงความชอบธรรมจากรัฐหรือต้องการวิพากษ์วิจารณ์รัฐนะคะรัฐ react กลับอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นโมดูลที่น่าจะสนุกเนาะที่ทำให้แต่ละคนอาจจะได้คุยกันในคลาสแลกเปลี่ยนกันนะคะส่วนโมดูลที่4นะโมดูลที่4ก็จะเป็นโมดูลที่อาจจะออกแบบเลยออกไปจากตัวชุดวิชาหน่อยแต่ว่าอยากจะชวนคิดนะคะว่าอะไรคือข้อถกเถียงว่าด้วยวัฒนธรรมทางการเมืองเรามักบอกเนาะว่าคนไทยมีวัฒนธรรมทางการเมืองแบบไพร่ฟ้านะคะเรามาสำรวจสิคะว่า อะไรคือนิยามของวัฒนธรรมการเมืองและการจัดประเภทว่าคนไทยเป็นวัฒนธรรมทางการเมืองแบบไพร่ฟ้าเขาใช้ category อะไรจัดไปจับว่าเราเป็นแบบไพร่ฟ้านะคะแล้วก็ย้อนกลับมาดูว่าแล้วในบริบทปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปไหมนะคะรวมไปถึงการสำรวจการวิพากษ์แนวคิดวัฒนธรรมทางการเมืองผ่านสิ่งที่เรียกว่าการเมืองวัฒนธรรม ว่าวัฒนธรรมมันมีความเป็นการเมืองที่มันต้องการฉกฉวยแย่งชิงนิยามในการกำหนดว่าอะไรถึงจะได้รับการยอมรับว่าเป็นวัฒนธรรมนะคะอันนี้ก็จะเป็น โมดูลเบื้องต้น4โมดูลที่นักศึกษาจะได้ เรียนนะคะโดยที่อาจารย์อาจจะมีแรงมากหน่อยเนาะอาจจะเพิ่ม 5-6 ให้นะคะอาจจะโยนเป็นตัวคลิปหรือเอกสารการสอนนะคะก็หวังว่าจะได้เจอกันในโมดูลที่1นะคะหวังว่านักศึกษาจะอ่านหนังสืออย่างใจจดจ่อแล้วก็กระตือรือร้นในการที่จะเจอกับอาจารย์ในคลาสแล้วก็เพื่อนร่วมคลาสนะคะยังไงก็ฝากชุดวิชานี้ด้วยนะคะถ้ามีคำถามนะคะนักศึกษาสามารถที่จะใช้งานผ่านระบบ e-learning ได้นะคะอาจารย์ประจำกลุ่มนะคะ ก็จะยินดีมากนะคะในการที่จะช่วยเหลือนักศึกษารวมไปถึงเรายังมีเจ้าหน้าที่ประจำในกลุ่ม e-learning เป็นอาจารย์เทคโนด้วยแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะในการช่วยเหลือนักศึกษาในส่วนนี้นะคะยังไงเจอกันที่โมดูลที่1ค่ะขอบคุณค่ะ